สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูยุในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรายังอยู่ในหัวข้อภาพวาดจากประสบการณ์ วันนี้เราเรียนเรื่องเพื่อนบ้านของฉันกันค่ะ ภาพจากประสบการณ์หมายถึง ภาพที่วาดจากการเรียนรู้ การสังเกต การสัมผัสถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวเราในชีวิตประจำวัน คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการวาดภาพเกี่ยวกับตนเองและครอบครัว วันนี้เราจะเรียนเรื่องการวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้านกันค่ะ การวาดภาพเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเป็นการวาดภาพเรื่องราวของตนเองและครอบครัว ที่มีความเกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้าน หรือผู้คนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน หรือจะเป็นเพื่อนเราในห้องเรียน หรือในโรงเรียนเดียวกันก็ได้ค่ะ เรามาดูภาพการทำกิจกรรมด้วยกัน ทั้งของตัวเรา ของเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมห้อง หรือเพื่อนร่วมโรงเรียนก็ได้ เป็นภาพกิจกรรมกลาง ภายนอกห้องเรียน เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างเช่นการเล่นกีฬาด้วยกัน การทำความสะอาด การเล่นบาส การอ่านหนังสือด้วยกัน การมีจิตสาธารณะ การร่วมด้วยช่วยกันเก็บขยะ การแบ่งปันสิ่งของ กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพเพื่อนบ้านของฉัน ระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ